สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ iMac มีกุศลเช่นเคยนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับผมเอาละครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับ เพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียงนะครับ ในโทรศัพท์มือถือนะครับผม โทรศัพท์มือถือของใครนะครับที่ปุ่มเพิ่มเสียงแล้วก็ปุ่มลดเสียงนะครับ เสียหรือว่ากดไม่ขึ้น หรือว่ากดเพิ่มไม่ขึ้น กดลดไม่ลงนะครับ ก็จะมาแก้ง่ายๆนะครับ โดยการใช้นะครับแอปพลิเคชันแอปนี้นะครับผมอ่าก่อนอื่นนะครับก็ไปโหลดแอปพลิเคชันกันก่อนนะครับที่ Play Store ครับผมกดเข้าไปอ่ากดเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เรากดพิมพ์คำว่า volume นะครับ V O L U M E นะครับอ่าแล้วก็มองหาตัวนี้ครับผม ปรับนะครับปุ่มปรับระดับเสียงที่มองเห็นเสมอนะครับ ตัวนี้เลยนะครับทำการติดตั้งนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ขนาด สองจุดหก เมกเองนะครับ ขนาดไม่เยอะนะครับ ไม่เปลืองพื้นที่แน่นอนนะครับผม รอสักครู่นะครับกำลังติดตั้งนะครับผมกำลังติดตั้งมือถือกำลังติดตั้งอยู่นะครับโหลดมาใช้กันครับผมแก้ปัญหาได้ไม่ต้องไปซ่อมนะครับ มือถือถ้าใครยังไม่มีงบนะครับที่จะซ่อมอ่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับผม พอติดตั้งเสร็จแล้วกดออกมาหน้าหลักได้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่แอปพลิเคชันครับผม กดตรงแอปพลิเคชันเข้าไปอ่าแล้วเราจะเห็นนะครับด้านบนนะครับ เขียนคำว่าปุ่มปรับระดับเสียงที่มองเห็นเสมอนะครับ ให้เรากดนะครับ ปัดให้เปิดออกมาเป็นแถบสีเขียวนะครับ ตรงนี้อ่าเปิดแล้วมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้เราอนุญาตให้สิทธิ์นะครับ กดเด้งออกมาแบบนี้อ่าพอนะครับ พอเราอนุญาตเสร็จแล้ว ให้กดปุ่มโฮมกลับออกมาหน้าหลักนะครับ แล้วก็สังเกตครับผมสังเกตตรงด้านล่างนะครับ มุมขวานะครับผมด้านล่างมุมขวาจะเห็นเครื่องไม้บวก เครื่องไม้ลบ แล้วก็รูปหูฟังนะครับเนี่ยเรากดที่รูปหูฟังมันจะเด้งขึ้นมานะครับ ให้เราเพิ่มเสียงหรือว่าลดเสียงได้นะครับ แต่ทีละครั้งนะครับ มันจะเพิ่มทีละหกขีดถึงถึงเจ็ดขีดนะครับนะเพิ่มขึ้นอยากลดก็แตะลดนะครับ หรือว่าอยาก จะปัดลงมานะครับ ปัดตรงด้านบนลงมา มันก็จะเห็นเหมือนกันนะครับ อ่า บวกก็กดบวกนะครับ เพิ่มก็กดบวกไป ลดก็กดลบนะครับผม อ่า กดลด ก็กดลบนะครับ อันนี้ครับผม หรือว่า พอเราลดแล้ว พอเราเพิ่มแล้วนะครับ เราไม่อยากจะให้มี อ่า ไอคอนนะครับ ตัวลดเสียงเพิ่มเสียงตรงนี้นะครับ เราก็สามารถ ปิดไปได้นะครับเนี่ย ปิดตัวนี้ ปั๊บ นะครับผม อ่า เดี๋ยวไม่ใช่ตัวนี้ อ่า ถ้าอยากจะนะครับ ปิดไอคอน แล้วก็เข้าไปที่แอปนะครับผม เข้าไปที่แอป แล้วก็ทำการนี่ครับผม ปิดตัวด้านบนนะครับ ตรงสีเขียวนี้นะครับ ปิดปั๊บหน้ามันก็จะเด้งหายไปแล้วครับผม ไอคอนด้านบนแล้วก็ไอคอนด้านมุมขวาล่างนะครับ ก็หายไปแล้ว ถ้าเราต้องการจะให้มันโชว์ แล้วก็เปิดเด้งออกมา นะมันก็จะเด้งขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้นะครับผม ใช้ง่ายๆนะครับผม ส่วนลูกเล่นตัวอื่นก็สามารถไปเล่นเพิ่มเติมได้นะครับผมที่เขาเขียนบอก ตามนี้เลยนะครับ แค่นี้ก็จะแก้ปัญหาได้แล้วสำหรับคนที่ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อ่า พังหรือว่ามีปัญหากดไม่ได้นะครับผม เอาละครับวันนี้คงมีแค่นี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง iMac มีกุศลด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้คงมีแค่นี้ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ